สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เราจะมาทำอาหารวันนี้ นี่ ปลาบู่ ได้เมื่อเช้านี่ครับ กับปลาไหล บูพี่ไอ กับปลาไหล มันได้เมื่อเช้านี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม จะมาแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยครับวันนี้ สวัสดีครับ มาทำปลาบู่ แกงใส่หน่อไม้ส้ม ได้เมื่อเช้านะครับ แกงรอแม่ก่อน แม่น่าจะมาตอนเย็นนะครับ แม่ไปรับจ้างอีกแล้ววันนี้ เช้านี้ก็ได้ปลาไหล ปลาช่อน ปลาบู่ครับ ของกินธรรมชาติครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ โดนกับดัก แล้วเดี๋ยวเรามาทำก่อนนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาทำแกงปลาบู่ ใส่หน่อไม้ส้มครับ เดี๋ยวเข้ามากินนำเด้อ ใส่ใบมะกรูดสักหน่อยครับ ใส่ใบมะกรูดสักหน่อย ปลาบู่ของเรา แซ่บๆครับมื้อนี้ ตอนบ่าย เตาเรียบร้อยนะครับ เตรียมใส่หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้เปรี้ยวนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ แม่ทำไว้ ใส่ขวดแบบนี้เลย ล้างก่อนนะครับ เต็มหน้าเลย ล้างน้ำเดียวก็พอครับ เมนูวันนี้นะครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ปลาบู่ ตำพริกก่อนนะครับ เอาเผ็ดๆ จักหน่อยครับ เผ็ดๆ จักหน่อย ร้อย ใส่ปลาร้าครับ ตอนนี้ ใส่นิดนึง ใส่ปลาร้านิดนึง <coughs> ครับ ใส่แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ปลาจักน้อย เราจะคั้นหน่อไม้ส้มครับ ต่อไปนี้ ล้างน้ำก่อนครับ นี่ทำตอนน้อยๆ พอดีคำ เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ามันเปรี้ยวไหม ได้อยู่ ได้ แซ่บครับ แซ่บเลยครับ ใส่หน่อไม้ไปก่อน ใส่หน่อไม้ไปก่อนครับ แล้วค่อยใส่ปลานะครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ครับหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มที่แม่ทำ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ เลย นี่ครับ เอาพริกเข้าจมูก เราใส่ปลาครับ ใส่ปลาลงไป ปลาลงไปแล้ว แซ่บๆเลยครับวันนี้ แกงปลาบู่ใส่หน่อไม้ส้มครับ ตอนแบบนี้เลยครับ แซ่บๆเลยครับ ฟดออกๆอยู่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมากินกัน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ นี่แล้วก็อันนี้แม่ป้าเขาเก็บมาให้ครับนี่ เห็นไหมครับ ที่นาไปเมื่อวานนี่นะ มีป้าเขาเก็บมาให้แม่อุ่มครับเนี่ย เอามานึ่งแล้วก็เอามาตำกับตำใส่ลูกเม่าครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวทำคลิปทานอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ไปแล้วครับ